ก็ขอสวัสดีด้วยนะครับวันนี้ทุกคนก็อยู่กับผมนะครับเกมเมอร์ เอ็กซ์ หนึ่ง วันนี้ก็แบบไม่มีอะไรมากไงแต่จากแบบผมตื่นมาแม่งก็หนาวอ่ะหนาวจัดโคตรหนาวเลย เออนะครับสำหรับใครที่อยู่จังหวัดอะไรก็อย่าลืมเม้นบอกผมด้วยนะครับว่าผมอยากรู้จริงๆเลยนะครับ เออวันนี้ผมก็ไม่มีอะไรมากก็คือคลิปนี้ก็มีการแจกเพชรการเออใครดูจบคลิปก็คือแบบ เอออาจจะลุ้นได้เพชรนะครับอืมแล้วเลยทุกคน คลิปนี้ก็คือแบบผมมาหาคนดัน rank Grand นะทุกคนผมก็ขาดประมาณสามคนเลยอันนี้ก็คือไม่ต้องถามแปลกๆอันนี้คือใครนะครับอันนี้มันก็คือน้องวีนเองทุกคนนะที่มันติดตามช่องผมนะไอ้สกาย เอ็กซ์ หนึ่งอะไรทุกคน โอเคนะครับก็แบบใครที่อยากเล่นกับผมก็แบบก็ add ยู ไอ ดี ผมมาได้เลยนะครับเดี๋ยวแบบ ยังไงก็เดี๋ยวผมทิ้ง ยู ไอ ดี ให้ด้านล่างนะทุกคน แป๊บนึงนะทุกคนนี่เข้ามาละ นะครับก็ ยู ไอ ดี ผมก็จะทิ้งให้ด้านล่างนะทุกคน สำหรับที่ใครที่หาแบบชื่อผมไม่เจอ โอเคนะครับแบบ ดัน rank Grand นี่ผมไม่รู้ว่าผมจะทำได้หรือเปล่าทุกคน โอเคผมไม่รู้ว่าผมจะดัน rank Grand ได้หรือเปล่าแต่ผมมั่นใจในฝีมือตัวเองว่าผมต้องขึ้น rank Grand ได้แน่นอนโอเค นะครับสำหรับการแจกเพชรก็คือมาถึงตอนนี้เราก็แบบสำหรับการแจกเพชรก็แบบ กติกาก็เหมือนเดิมทุกอย่างนะทุกคนอืมใครที่ว่าผมแจกไม่จริงผมอัดหน้าจอสดๆเดี๋ยวผมอัดหน้าจอให้ดูเลยว่าผมแบบเติมเพชรเข้า ไอ ดี คนนั้นจริง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมไม่หลอกไม่โกหกไม่หลอกลวงแน่นอนนะครับ ก็คือแบบเออนั่นแหละทุกคนผมผมก็โดนกล่าวหาว่าแบบว่าไม่แจกจริงไงทุกคน เออมันไม่เห็นผมอะแต่ผมสงสัยผมต้องอัดคลิปให้ดูแล้วทุกคน โอเคนะครับสำหรับใครที่แบบ อะไรวะทุกคนสำหรับใครที่แบบเออ อะไรวะเขาเรียกว่าอะไรวะทุกคนสำหรับใครที่แบบอยากได้เพชรก็คือกติกาก็คือแบบ ง่ายๆแบบกดไลค์ให้ถึงยี่สิบไลค์ไม่เอาถึงยี่สิบดีกว่า เอาประมาณสิบเก้าแล้วกันลดให้หนึ่งไลค์นะครับโอ้ยนี่ เอาดูมันทำทุกคนไม่ไม่มันกวนตีนผมจริงๆเอาประมาณสิบเก้าไลค์แล้วก็ คนดูก็ประมาณ หนึ่งร้อยคนก็พอแล้วเออ นะครับเพิ่มอันนี้ขึ้นมานิดนึงแล้วก็เม้น ยู ไอ ดี ไว้นะครับ ก็ประมาณแค่นี้แหละทุกคน ก็อย่าลืมติดตามไม่ถึง หนึ่งพัน ซับกันด้วยนะครับใครที่ไม่ติดตามผมก็จะไม่แจกนะครับสำหรับใครที่ติดตามผมก็จะแจกสำหรับคนที่ติดตามอย่างเดียวทุกคน โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับสำหรับ เอ่ม อะไรวะ สำหรับใครที่อยากเล่นด้วยก็ ยู ไอ ดี ด้านคอมเมนต์เลยทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปแค่นี้ทุกคน ไปละบ๊ายบายทุกคนทำนะ บ๊ายบาย